สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องทุกๆท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับวิลัยให้โชคครับมื้อนี้ทางช่องเดินทางมาถึงวัดปู่10หรือว่าปู่ขุนครับ FC ปู่โทรตามครับว่า ให้มาเอาสูตรคัมภีร์เงินล้านนะครับ ปู่ได้เฮ็ดแล้วนะครับ ปู่โทรไปตั้งแต่ช่วง เช้าๆนะครับทางช่องเขาก็เดินทางมานะครับ สูตรคัมภีร์เทวดา หรือว่าสูตรคัมภีร์เงินล้านนะครับ FC ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน FC สิบ่ได้พลาดข่าวสาร ทางช่องเฮาอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ FC ก็สิบ่พลาดข่าวสารจากทางช่องนะครับ ครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาครับเฮาไปกราบนมัสการปู่ขุนพร้อมๆกันเลยครับกับตัวเลขแนวทางสูตรคัมภีร์เงินล้านฝากตอน FC ทางช่องครับ กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ครับ มาเอาอยากได้สูตรคัมภีร์เงินล้านครับปู่
จังได สุดคัมภีร์เงินล้านมันลบไปสองรอบเนาะมาเข้าติดสามรอบลบไปสอง
โอ้ ครับมันสิมางวดนี้ล่ะ
มันเข้าอยู่เด้ที่จริงแต่ว่ามันจับคู่ว่าถือซื้อได้เถียวก่อนก็ได้7กับ4บ่เอามาใส่กัน
เฮาประกบคู่บ่ถือซื่อติปู่
ประกบคู่บ่ถือ มันเข้ามาหมด
งวดนี้ล่ะปู่งวดนี้ละวันที่1นี่ล่ะปู่
ยันแต่ประกบคู่บ่ถือคัน ให้ FC เบิ่งเอาเด้อคันว่า มันเป็นเลขอยู่ในกลุ่มของมันนี่คือว่าเป็นเลขเอามาจับใส่กันได้เด้ คันผู้จับมาให้ก็มันเป็นเลขตั้งหลักโลดไหม
ครับปู่ ถ้า
ค่ะ
ให้เป็นเลข
ปู่จับบ่ถูกแม่นบ่ปู่
ในกลุ่มของมัน
ให้จับเอา
กลุ่มหนึ่งขอ F ขอ คัมภีร์หนึ่งคัมภีร์สองนี่
ครับปู่
หนึ่งก็อยู่แตะของมันสมมติว่ามีจักคู่จักคู่ล่ะ ให้เอามาสานกันเอาเด้อบอกเขาเจ้าว่าให้เขาเจ้าเอามาสานใส่กันเอา
ครับ
มันเป็นเลขตั้งหลักแล้วของมัน
ครับ
สมมติว่ามีหาคู่นี่มีตัวใดแน่นว่า
ครับ
เอามาเป็นเลขวิ่นได้ คันปูจับออกมาแล้วบ่ประทับใจ
ครับปู่
ตัวนี้มีหกคู่คือเท่าใดตัวก็ได้แต่ว่าแต่ละตัวนี่เอามาวิ่นกันน่ะนะ
ครับเอาลักใดปูออกมา
ฮะ
เอาลักใดปู
ก็มันก็มีมันมีหนึ่งมีศูนย์มีหามีสี่มีหามีหกเจ็ดเขาก็เลี่ยงกันมาจังซี่ไหมเขาก็จังเอามาวิ่นกันไหม
โอ้ ครับครับครับเอาโอ้ครับเอา FC เพิ่นเข้าใจแล้วซั่นปู่ FC
เอาซุ่ม
ครับ
นอกจากจับคู่ไปนี่เอาเลขซุ่มมันเข้าไปอยู่ในนี่มันมีตัวใดแน่เอามาตั้งเลี่ยงใส่กันแล้วก็จังเอามาวิ่นกัน
ครับ ครับเอาคัมภีร์เงินล้านนี่ก็เดินมา3งวดติดนะครับ FC ก็มาหลุดงวดที่ผ่านมา งวดนี้วันที่1กุมภาพันธ์ก็หวังว่าสิเข้าล่ะครับ FC ถ้าได้หลุดแล้วก็คือเดินยาวอีกนะครับ
บ่เขาก็จนแล้วเดี๋ยวนี้งวดนี้ก็ฟันศูนย์อีกดินี่
ครับปู่
ไผสิฟันตัวนี้ก็สิฟันศูนย์อย่างเดียวบืนใส่ศูนย์อย่างเดียว คัมภีร์ บนล่าง บนล่าง จับคู่ไปเลย จับคู่ เลขมันมาตัวเดียวกันคักๆนี่แต่ว่ามันสิกลับกันบ่ สูตรมันเข้ามาตัวเดียวกันกับอัน ต้องวัดก็มาตัวนี้ล่ะจะว่าเอาไปแล้วแม่นบ่ต้องวัดก็มาคู่นี้
ค่ะ
บัดนี้ก็มาคือเก่าบัดคัมภีร์ก็มาตัวเดียวกัน แต่ว่ามันแห่งเป็นตัวกลับกัน ต้องวัดมันเป็น05 04 05แม่นบ่ คัมภีร์มันมาเป็น50นี่บัดนี้50 41 41 41 43 43 60 60มีหาคู่ วิ่งรูดศูนย์ วิ่ง ศูนย์ วิ่งรูดศูนย์ กลมเด่น
ค่ะ
กลมเด่นกลมเด่น กลมเด่น วิ่งนี่ก็ ศูนย์เอามันยืนเป็นพระเอกอีกรวดงวดนี่ก็ได้ ตัวร่อง0 50 60ตัวร่องมันตกกัน นะ นี่ของ คัมภีร์หนึ่งได้ออันนี้สองได้บัดนี้ได้อ สิเขียนสองไว้ทั้งนี้สองบัดนี้ มันอยู่คนละกลุ่มเด้อแต่ว่าเลขมันเขาบ่คือกันปานใด
ค่ะ
อันหนึ่งอันสองไว้ อันสอง อันสองสีมี สองกลุ่มอันสอง จับกู1 0 เด็กตัวเก่ามาอีกแม่สบา19นะ
มาอีกบ่ปู่
นี่เรียกมันอยู่นี่เห็นบ่นี่
อืม
แต่เก่าเลขตัวเก่านี่มันมาเฮ็ดเส้นคนอยู่บ่เซา
ค่ะ
0 5 0 5 0 1 9 5 9 9 7 0 7 0 7 9 7 9 วิ่ง วิ่ง 9 วิ่งย่างละตัวเด้
ค่ะ
อย่างละตัว ระหว่างสองอัน สูตรนี้มันมีสอง มันมี คัมภีร์นี่มันมีสองสูตร แต่ว่าก็เป็นบนล่างคือกันเด้อ
ค่ะ
ผมเด่น
เป็นสองสูตรด้วยค่ะ ปูขีดเส้นใต้ไว้ให้นะคะเนาะอันนี้เป็นสูตรที่หนึ่งอันนี้เป็นสูตรที่สองนะคะ
คัมภีร์มันเป็นจังซี่ล่ะ ลางเที่ยมันก็เข้าอยู่สูตรแรกลางเที่ยมันก็เข้าอยู่สูตรสอง
แต่ว่ามารอบนี้บ่คือกันเนาะปูเนาะบ่มีโตคือกันเลย
มันมาแบบนี้ ว่า มันบ่มีโตคือกัน
บางงวดมีโตที่ว่าชนกันนะคะ
มันมาไผมันมามันบ่ซ้นกัน
เอานี่เดี๋ยวปูชน50นี่ดิ
ซ้น50นี่ล่ะ
ตัวชนนะคะ คือชน 50
ตัวซ้นมี 50
อ๋อ19ก็ยังมาอีกนะคะ19เอาพิจารณาเบิ่งแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ เป็นแนวทางนะคะ ฝากตอนกันนะคะเนาะ มากัจังติดตามกันนะคะบ่มากับปล่อยผ่านนะคะเนาะนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะ
อ่ะ
ครับแคปหน้าจอครับ FC ขอกันมาหลายปูสูตรคัมภีร์เงินล้าน เอาครับปูเอาปากกาออกก่อน
หาแคปหน้าจอนะคะ
ต้องงวดบวกพี่น้อง4เกตมันเป็นนักเกต4มันเป็นอยากหัวครับ
ครับเอาครับ
ไปเป็นยัง
แนวทางครับ บนปูวิ่งศูนย์ครับล่างวิ่งเก้าเอ้าเก้าสิมาอีกบ่ปู
บ่แม่นเป็นสองสูตร
โอ้เป็นสองสูตรคัมภีร์หนึ่งอยู่บนคัมภีร์หนึ่งอยู่ล่าง
มันคิด กันเนี่ยนะ
ครับครับโอ้สูตรหนึ่งสูตรสอง
19 มันยังมาอีกอยู่เด้หั่น
คัมภีร์หนึ่งคัมภีร์สองเนาะปู เด่นให้พร้อมด้วยตัวนี้ปู
บ่เห็นที่ 06ออกสองเที่ย
ครับแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางฝากตอนกันครับ
ออกบนอย่างเดียว 106 106ออกสองเที่ยซ้อน
ครับ สูตรคัมภีร์เงินล้าน
19มันก็บ่แน่ได้คือกัน
ครับ FC เรียกร้องกันมาหลายนะครับ
มันก็หัวตะลุดบางหนึ่งหันคัมภีร์
ครับคันได้รู้แล้วก็สิเข้าละปู
บางหนึ่งมันบ่หลุดนี่7กับ4มีมันมาเข้าคู่กัน
จับคู่ให้ FC บ่ถือซื่อๆเนาะปูเนาะ
จับบ่ถูกบัดนี้ก็ยังว่าให้วิ่นเอา
ครับ
นี่ล่ะเลขอยู่ในกลุ่มนี่ล่ะมันมีตัวใดแน่ก็มาตั้งเคียงเรียงกันไปเอา
ครับ
มาจับใส่กันเอา มันก็บ่มีหลายคู่จับออกก็
ข้างบนนะเป็นสูตรที่หนึ่งเด้อครับ FC เบิ่งสคริปต์ให้ดีครับ สูตรที่สองเป็นข้างล่างนะครับ แต่ว่าแนวทางเป็นบนล่างนะครับ มันมื้อนี้ถือว่าได้สองสูตรนะครับคัมภีร์เงินล้าน สุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณปูครับที่แบ่งปันแนวทางให้ FC ทางช่อง ครับได้มีโชคมีลาภกัน สาธุครับปู
สาธุค่ะ
เอาครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากปูเป็นที่เรียบร้อยนะครับแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางฝากตอน FC นะครับ งวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์2566 นะครับถ้ามักถ้าชอบ ก็จัดได้นะครับถ้าคัดใจก็ผ่านบ่เป็นหยังนะครับ ปูให้เป็นแนวทาง ทางช่องก็เสนอเป็นแนวทางนะครับ สุดท้ายนี้ให้ FC ทางช่องอยู่ดีมีแห้งครับไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ